เช้าวันนี้ผมกำลังขับรถไปที่ธนาคารนะครับ สถานที่ผมไปเนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่าเราสามารถทำธุรกรรมโดยที่ไม่ต้องลงจากรถเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเรากำลังเข้าในโซนของ Drive Thru Service แล้วนะครับ ธนาคารที่ผมกำลังไปเนี่ยมีชื่อว่า BECU นะครับ ย่อมาจาก Boeing Credit Union นะครับ ก็จะมีหลายโซนเลยที่เขียน Open ก็คือเข้าไปได้นะครับ ซ้ายสุดเนี่ยก็คือเป็นโซนของ ATM ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือจะเป็นโซนของ Drive Thru Service ในการทำธุรกรรมกับธนาคาร เดี๋ยวผมเลือกโซนนี้ดีกว่า ฟืดเข้าไปเลย เจ้าหน้าที่ก็จะอยู่ในห้องนู้นนะครับ แล้วเวลาทำธุรกรรมทำยังไง นี่ครับ ก็จะมีเจ้ากระบอกนี่แหละครับ เราเอากระบอกตัวนี้ขึ้นมา นี่กระบอกนี้มา แล้วอันนี้เขาก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ในการ คุยกับเราได้นะครับ ผมเอา พวกเช็คพวกของที่ผมจะใส่เนี่ยใส่เข้าไปในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใบสมุดคู่ฝาก เป็นกระดาษใบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ไว้ตรงนี้ กระบอกสุญญากาศนี่นะครับ ใส่ไปปุ๊บแล้วก็กดเซนไปเลย กดปื๊ดกระบอกก็พุ่งไปนู่นเลย เข้าไปข้างใน ของเจ้าหน้าที่นู้นเลยนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ เขามาคุยกับเรานะครับ
Checking, correct?
Yeah, let's do the checking account, please.
Okay, give me just a moment, okay?
Sure.
Thank you.
ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยจะนิยมการขับรถไปจอดเพื่อรับการบริการนะครับ โดยเฉพาะร้านกาแฟเนี่ยจะนิยมระบบ drive thru มากเลยนะครับ ไม่ต้องลงจากรถเลยเข้าไปสั่งแล้วก็รับกาแฟจากตรงนั้นได้เลย แต่จริงๆ ถ้าพูดถึงในเรื่องของระบบการเงินเนี่ยของที่เมืองไทยผมว่าค่อนข้างจะก้าวหน้ากว่าของอเมริกาเลยนะครับ อย่างผมไปที่เมืองไทยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมงงมากๆเลย ผมยังจำความรู้สึกตอนที่กลับเมืองไทยช่วงอาทิตย์แรกๆได้เลยนะครับ ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับบ้านนอกเข้ากรุงเลยนะครับ อะไรเนี่ยงงไปหมด ไป ดูพวกร้านโจ๊ก ร้านขายก๋วยเตี๋ยว ร้านลูกชิ้นปิ้ง ร้านหมูปิ้ง โอ้โห เขาใช้ระบบ QR code ผมนี่พกเงินเป็นฟ่อนเลยนะครับ แล้วก็งงกับเขามากฮะ QR code อะไรเนี่ย แล้วจ่ายเงินยังไงเนี่ย คือใช้แอป ลิงก์กับธนาคาร แล้วก็ใช้มือถือเนี่ยในการจ่ายสินค้า มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมมาก ผมมาวันแรกเนี่ยขึ้นแท็กซี่ แท็กซี่บอกไม่มีเงินทอน เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้โดยสารก็จ่ายเป็น QR code ผมนี่งงมากเลยทำยังไงถึงจะจ่าย QR code ได้เนี่ย พอเรียนรู้แล้วทำเป็นโอ้ มันสะดวกสบายมากเลยนะครับ แต่ว่าพอกลับมาที่อเมริกาเนี่ย ก็ยังเป็นการใช้จ่ายแบบระบบผ่านบัตรเครดิต การที่จะจ่ายผ่านระบบ QR code ยังไม่มีนะครับ ยังไม่สะดวกสบายขนาดเมืองไทย
Did you want the balance on the receipt?
Yes, please.
Okay. I'm going to send this down. You have a great rest of your day.
You too. Thank you very much.
Thank you.
พอทำธุรกรรมเสร็จแล้วเขาก็จะส่ง receipt มาให้นะครับ เนี่ยเป็น receipt อยู่ตรงนี้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เอากระบอกนี้กลับ คืนเข้าไป เป็นการเสร็จสิ้นครับผม ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ่ายมาให้ดู ก็หวังว่าคงชอบกันนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ